เห็ด chanterelle ขาวนะฮะคิดว่าน่าจะขาวนะ ดูแต่ละก้านแบบ โอ้โห ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวเราให้พี่เขาตัดนะฮะ ลมจะพาทุกคน ไปดู โรงแรมรถไฟนะครับผม เนี่ยครับที่เห็นตรงนี้นะฮะเนี่ยครับรถไฟ ตรงเนี้ยฮะ เป็นโรงแรมนะครับผมเป็นโมเตลนะครับไม่ใช่แบบเป็นโรงแรมที่แบบใหญ่มากเป็นโมเตลแบบที่ใช้โบกี้ของรถไฟทำเป็นแบบห้องนอนนะฮะ นี่แบบโคตรเจ๋งอะแล้วแบบมันก็จะแบบสีสัน สวยๆหน่อยนะฮะแต่ลมจะไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในนะ เพราะว่าลมไม่ได้จองไว้นะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวลมจะพาเข้าไปดูถ้าลมจองไว้นะฮะ ชื่อว่า Hobo Inn นะครับผมอยู่ที่ เมือง เอลเบ้นะครับผม นี่ครับตรงนี้แบบสวยมากบรรยากาศตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่านะฮะ นี่พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นจากด้านนี้นะฮะ แล้วตอนนี้เริ่มหมอกตอนนี้อุณหภูมิประมาณ-2นะครับผม เนี่ยครับ-2เฮ้ยแต่เพิ่งรู้ว่ามันเป็นโรงแรม รถไฟที่แบบเจ๋งมากนะครับผมมีโอกาสเดี๋ยวจะลองจองแล้วก็จะมานอนนะครับผมแล้วด้านโซนนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับผมด้านโซนนู้นนะฮะ เฮ้ยแบบเจ๋งอะ โอเคนะฮะ ว้าว ป่านี้มีทุกเห็ดนะฮะเห็ด chanterelle ก็มีนะฮะ แต่อันนี้เขา ค่อนข้างแก่แล้วนะครับ นี่ครับดอกใหญ่มากเลยแล้วขาแบบโอ้โห ถือว่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะฮะ โอเคเขาแก่แล้วลม ไม่เอาไปนะฮะลมก็จะฝังไว้ตรงนี้นะครับ สุดยอดนะฮะ โอ้โหดูเห็ด chanterelle ดอกใหญ่มากขาแบบ2 นิ้วอะ เนี่ยแต่มันเริ่มแก่ ไม่น่าเชื่อเห็ด chanterelle นี่ดอกใหญ่มากเลยนะ
ไหน โอ้ย
<laughs>
เอาใส่ปะ
เฮ้ยมันเน่าแล้ว
ฮะ
มันเน่าแล้ว
มันเชื้อราเหรอ
เออเน่าแล้วเราไม่เอานะเราไว้ที่เดิม เย้ เป็นไงดูดิ
ปีเตอร์เอาไหมอย่างนั้นน่ะ ให้ปีเตอร์
White chanterelle big one.
ท่านแก่นะปีเตอร์
Check first พี่ปีเตอร์
นั่นน่ะ
Oh yeah, that's Chanterelle.
Big มากๆนี่ครับตัดโอ้แต่ขายังสวยอยู่นะฮะตรงนี้ นี่ครับ
ให้เข้าโรงแรมปีเตอร์
มืออาชีพใส่ถุงเป็นตะข่ายตะข่ายนะฮะ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราหากันต่อนะฮะคิดว่าน่าจะหากันอีกยาวนานนะฮะ
อีกยาวไป
<laughs> I'm not sure it's chanterelle or not. Right there. Maybe it's not chanterelle.
ชันเทรล
Big one. Ooh.
โอ้ my goodness
พี่มาเห็นอะไรไหม
เห็น
โอ
เก็บ
้ <laughs> ว้าว โอเคนะฮะ chanterelle เราก็เจอนะฮะ เป็น white chanterelle นะครับผม ใหญ่มาก นี่ฮะเขาโอ้โห อันนี้ไซส์ยังสวยนะโอ้โห <laughs> เรียกว่า ฉัน
Look at me. Yeah, the farmer.
Oh my goodness, that is a nice one, ลำไย
Yes. เฮ้ย ปีเตอร์ My goodness. Okay, I have a good time.
นี่ไง ใหญ่
สี เอาใส่อีกถุงนึงไหม
อันนี้จะเอาไหม
เอาสีเอาไว้
นี่ครับ ตรงนี้มีเห็ดล็อบสเตอร์นะฮะ เห็ดที่ลมแบบชอบมากเลยนะฮะ แต่มันเน่าแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเลยหน้ามานิดนึงนะฮะ เนี่ย อันนี้ใหญ่นะฮะ แล้วก็เน่าแล้วนะฮะ นี่ เนี่ยครับ โอ้โหเสียดาย เนี่ยครับ เบอเริ่มเลยนะฮะ ใหญ่มาก แล้วอันนี้เหมือนกำลังขึ้นหรือเปล่า นี่กำลังขึ้นเด็กเล็กๆแต่ก็เน่านะฮะ นี่ฮะ อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นเห็ดแครอทนะครับผม แต่ลมไม่แน่ใจนะฮะ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถ้าใครรู้นะครับผม คอมเมนต์บอกลมด้วยนะครับ แต่ลมไม่แน่ใจ แต่ลมไม่เอาไปนะฮะ ฝังไว้ นี่ฮะ อันนี้ก็เจอเป็นเห็ดคล้ายๆนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่เห็ดพายนะฮะ
เป็นเห็ดโคกอะไรจริง
ไม่ใช่เห็ดโคก เนี่ยมันเหมือนขาวๆ เนี่ยอย่างเงี้ย
เห็ดอะไรไม่รู้
นู่นเนี่ยอันนั้นใช่ไหม มันไม่ใช่ไง เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม อุ้ย
ไม่รู้อะไร
พี่ไง
ไม่ใช่
นี่แหละ เนี่ย แต่หัวมันดำ
สีอะไร
อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม นี่ เห็นไหม
ใช่เปล่าสี
ไม่รู้เอาไปให้พี่วันดูก่อน เนี่ย
หวานอันนี้เห็ดอะไร
เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ คล้ายๆเว้ย
สีมาดิสีมา
คล้ายๆหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นไงดอกนึงเอ๊ะนี่อะไรวะ
ให้พี่วันดูเหมือนนะแต่ไม่ใช่
โอ้ยแต่อ้วนมากเลยนะสี
เออ
ถือไว้ก่อน
โอเค อันนี้เห็ด อันนี้เราไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าหัวมันม่วงๆนะครับ
มากด้วยนะครับ
นี่สุดยอด
สีตรงนี้มีไหม
ตรงนี้เห็ดเยอะมากนะฮะ
สีตรงเฮ้ยไอวันตรงนี้เยอะอยู่นะเห็ดอะ
โอเคเดี๋ยวเราหาต่อ
เมื่อย
เมื่อยขึ้นเขานี่แหละ
Yeah.
อู้
That's why you find nice one.
อ๋อติด นี่ฮะ chanterelle นะฮะ คือตรงนี้เป็น chanterelle ที่แบบว่าใหญ่มากนะฮะ เนี่ยโอ้โหดอกมีแต่แบบ ขาอ้วนๆทั้งนั้นเลย
เย่ขาวอ้วนๆ
<laughs> แต่บางอันอันนี้ขาเริ่มมีเน่าบ้างแล้วนะฮะ โอ้แต่แบบสีขาวอะใหญ่อันนี้เน่าแล้วไม่เอา อ๋อเน่าแล้วอะ โหถ้ามาสักอาทิตย์ที่แล้วนี่น่าจะพอดีเลยนะ คือแบบว่าดอกใหญ่มากนะครับ ถ้าเรามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคงจะสวยมากนะฮะ
ใช่ใช่
นี่ฮะ
See how good the stem is.
บางส่วนก็จะแบบมีแฉะนิดหน่อยนะฮะ
ใช่มันแฉะเฮ้ยแต่ตรงนี้มันเป็น chanterelle ขาวหมดเลยเนาะ
แต่แบบขาใหญ่มากอะ ยอดโอ้โอ
It's green.
เนี่ย
เคนะฮะ
Dry.
นี่แบบนี่ตรงนี้ chanterelle ใช่ปะ
Oh, you didn't find cameraman.
นี่ฮะ ยอดนะครับ นี่เราให้
Go deep, go real deep.
อู้
Oh, wait.
Go real deep.
This is deep.
ใช่ไหม เหมือนเห็ดโคกเลย อีเธอลูกไล่เห็ดโคก
What do you think? Yeah. I think it's the other mushroom.
อือฮึ
Oh, it might not be.
เห็ดครกนะนี่คือเห็ดครกนะ
Yeah, see, it's the other mushroom. Yeah, see?
I don't think that's it.
See?
Yeah.
It's the different mushroom.
Yeah.
Yeah, see? Different mushroom.
It'll kill me.
ขานะฮะสวยงามเลยครับ ว้าวนี่ใหญ่อะ
No, that one.
ว้าวเห็ด chanterelle ที่นี่ใหญ่มาก สุดยอด
ใหญ่จริงอะไรจริง
โอเคนะเดี๋ยวเราให้พี่เขาตัดไปเราไปหาเห็ดต่อนะครับผม <laughs> อ้วนมากเลย
Oh my goodness.
แต่
One.
ว้าว
แล้ว
here
โอ้นี่อีก
and
อันนี้สวย
this one too เนี่ยฮะเห็ด chanterelle สีขาวใหญ่มาก
นี่อันนี้สวยมาก เอ้า
อู้อันนี้ขายังสวยอยู่เลย
ขาแข็งมากเลย
นี่ฮะ
แต่ขาเราเนี่ย
ขาอ่อนแล้วใช่ไหม
ขาอ่อนแล้ว
ขาเห็ดนะแข็งนะฮะแต่ขาคนตอนนี้ขาอ่อนนะฮะ
ขาคนน่ะอ่อน
<laughs> นี่โอ้ยนี่สวยอ่ะสุดยอด แล้วมีแสงแดดลงมาด้วยแบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากให้พี่เขาตัดขาคนนึงนะฮะนี่สองคนเลยอู้สุดยอดนะครับผม
Wow.
นี่เป็นเห็ด
See?
chanterelle
See?
white chanterelle นะครับผม
It's a white chanterelle.
เป็นเห็ดที่แบบใหญ่มากนะครับป่านี้แบบใหญ่มากๆฟังเสียง
อุ้ย ถ้า
โอ
เดี๋ยว้ ถ้าเรามาที่October
นี่นะฮะ
เหมือนปีเตอร์บอกใช่ไหมไอ้หวานฉันคงเอากลับไม่ไหวแน่เลย
นี่ฮะ สุดยอดฮะอันนี้ก็เป็น เห็ดพายที่เราเจอนะฮะ สวยงาม มากนะครับผม
Last time we had a tray of the lobster
สุดยอดฮะ
โอ้ย
2 weeks ago,
ตายแล้วปีเตอร์
and it was young. We still have like it was the young lobsters too,
โอ
so they last a long time.
้